ย้อนฟังมิกกี้พูดถึงเจนนี่ออกสื่อ ก่อนมีข่าวลือย่องหย่าปิดฉากรัก หก ปีค่ะ ย้อนฟังสัมภาษณ์มิกกี้นนท์พูดถึงเจนนี่ ล่าสุดก่อนมีข่าวลือแยกบ้านกันแล้วค่ะ ชมไม่ขาดปากภรรยาถ่ายแบบแฟชั่นวิกตอเรียซีเคร็ตหลังจากที่เพจดังจากโป๊ะดาราออกมาโพสต์ชวนจับตาความรักของนางเอกสายแบ๊วก่อนที่จะส่อแววเลิกรากับสามีหนุ่มรุ่นน้อง เพราะในตอนนี้ได้แยกบ้านกันอยู่แล้วค่ะ ฝ่ายชายนั้นได้เก็บข้าวของออกจากบ้านไปหมดเกลี้ยง และขอคุยแค่เรื่องลูกเท่านั้นจากคำใบ้นางเอกสายแบ๊วขวัญใจพี่กระเทย ที่พี่ตารู้ทำเอาหลายคนโยงไปที่คู่ของเจนนี่อัลภาชน์ณป้อมเพชรกับสามีหนุ่มมิกกี้ ซึ่งที่ผ่านมานั้นเจนนี่ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่กับมิกกี้อย่างเรียบง่าย ตามคำแนะนำของหมอดูจึงไม่ค่อยได้เห็นเจ้าตัวโพสต์รูปคู่อยู่กับสามีตามโซเชียลบ่อยนัก ซึ่งล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปสัมภาษณ์ล่าสุดของมิกกี้เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังภรรยาได้เผยแฟชั่นเซ็ตวิกตอเรียซีเคร็ตคนไทยคนแรกที่ได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ซึ่งทางมิกกี้ได้ชมไม่ขาดปากว่าแฟชั่นเซ็ตล่าสุดนั้นสวยมากแต่ไม่กล้าชมต่อหน้าเพราะเขิน บางทีก็มีชมข่าวบ้านผ่านทาง ไอ จี นักข่าวบอกต่อว่าในตอนนี้หลายคนมองเจนนี่เป็นนางฟ้าไปแล้ว มิกกี้ก็ตอบยิ้มยิ้มไปว่ายังไม่มีปีกนะ ก่อนจะถามเล่นๆแล้วผมเป็นอะไรดี นักข่าวก็รีบตอบทันทีว่าเป็นเทวดาค่ะ มิกกี้ก็บอกว่าอยู่ช่วยดูแลกันดูแลสุขภาพกันต่อไปค่ะ